เท้าเลย
เสื้อเลยนะครับ มาเดียวเลยนะครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าขอสอบถามนะครับถ้าสมมุติว่าตรวจเจอแล้วผมไม่ ผมไม่ไม่ไม่อยู่ได้ไหมผมกลับบ้านผมได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมครับผม
ปฏิเสธไปแล้วก็แจ้ง
อะไรนะ
ปฏิเสธไปว่าไม่ได้เล่น
ไม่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 สมมุติว่าตรวจเจออย่างเงี้ยครับตรวจเจอเงี้ยมีติดจับผมไหมครับผมสอบถามเฉยครับอยากรู้ครับ
ก็ส่งร้อยเวรเขาก็ปฏิเสธแล้วก็อันนี้ออกมา
ปฏิเสธหมายถึง
ไม่ ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงกรณีว่าถ้าเกิดว่าจับเจอฉี่ม่วงไงครับ
เล่นไหม ถ้าเล่นได้อยู่ เออถ้าเจอกี่ม่วงไหม
อ่าถ้าเจอฉี่ม่วงอ่ะเจอสมมุติว่าเสพมาเนี่ยครับผมอยากรู้ว่าคุณมีสิทธิ์
เออ ก็ไปบำบัด
คุณเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะกักตัวผมไว้ไหมครับผมอยากรู้แค่ตรงนั้นนะครับ
ก็ก็ไม่รับก็ไม่นี่แหละแต่ก็จะให้ไปบำบัดไปอะไรก็ว่าไป
ไม่ผมสงสัยไงเพราะว่ากฎหมายบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มันหลายอย่างเนี่ย
มันมันไม่ใช่หลายอย่างหรอกครับมันเยอะเลยครับ
ก็เสพ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการหาหาเงินแบบทุกทุกคนเนาะทำงานหาเงินเข้าใจเข้าใจครับพี่ว่า
มันเป็นอะไร ใช่ แล้วไปบำบัดได้
ได้
ครับ บำบัดบำบัดไปบำบัดอะไร
ผมว่าไอ้เรื่องบำบัดผมว่าจับคนขายน่าจะดีกว่า
ขายมันก็มันไม่ได้นี่แหละมันก็ได้ บ้างไม่ได้บ้าง
ผมว่าจับได้นะ
เขาไม่จับลูก
ผมยังมีเยอะด้วยไอ้สถานที่แถวบ้านเนี่ยชี้ได้หมดเลยแต่ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ทำอะไรได้เลยแถวบ้านผมเยอะเลย
นะ เออ แล้วก็จะได้ให้ข้อมูลเขาให้ข้อมูลเขามาเลย
เยอะแถวนี้ก็เยอะถ้าถ้าเจ้าแถวนี้ก็มีนะผมก็หาได้นะแต่เนี่ยเอาคนขายเนี่ยผมหาได้เอาเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวให้ผมก็ได้นะ
เออลองดูลองดู เนาะ ให้ข้อมูลไว้เด้อ
ไม่ไม่เอาเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวพี่มาให้ผมก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
มามามานี่มานี่มานี่มา เออ
เพราะว่าผมวงการนี่ผมรู้จักไอ้พวกนี้ที่เหล้าที่ยารู้จักเยอะ
เจเจวางวางวาง
แต่ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้เลยพี่
วางวาง
ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้เลยนะครับ นะอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงเพราะว่าปกติที่โคราชนี่ตัวเยอะเลยนะครับ ถ้าถ้าอยากได้จริงๆคนขายเนี่ยเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับถึงที่ถึงขิงถึงแน่นอนหลักฐานแน่นอนครับมีคนขายแน่นอนครับ เนาะ เราฟันธงกันตรงนี้ดีกว่านะครับเนาะ
เยี่ยมมาก
ไอ้เรื่องคนเสพอ่ะผมว่ามันเป็นปัญหาปลายปลายสาเหตุครับ ต้นเหตุคือคนขายแล้วไม่ยอมจับอะครับแต่ไปสนับสนุนคนเสพให้ไปบำบัดผมว่าไม่น่าใช่ตรงเนี้ย เนาะกฎหมายประเทศไทยเราก็เข้าใจเจอไหมครับผม
ยัง
อ่าอย่างนะครับเนาะเราก็ต้องเสียเวลารอนิดนึงเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะธรรมดา ตอนนี้เราอยู่โคราชครับผมตอนนี้โคราช
เป็นคนที่ไหนเราเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ผมคนกรุงเทพครับ
เออ
น่าจะอ๋ออ่าเป็นสภ.โนนแดงครับผมสภ.โนนแดงครับทุกคน ครับผม ไม่มีอะไรครับก็ตรวจฉี่ครับผมนิดหน่อยครับผม
รถอะไรมาครับ ขับรถอะไรมา
รถส่วนตัวครับ
ไปไหนครับนี่
ไปเที่ยวครับ
โอเคนะครับหน้าที่พลเมืองเอาทิ้งหน่อยหนุ่ม
โอเคครับผมขอบคุณครับ
หนุ่มเอาทิ้งหน่อย
อยากจะตรวจก็ทิ้งเองสิครับ จะไม่ให้ผมทิ้งทำไมอะครับผมก็เยี่ยวให้คุณตรวจแล้วครับยังมีการมาใช้ผมให้ผมทิ้งเยี่ยวตัวเองอีก คุณก็ทิ้งเยี่ยวให้ผมสิครับ